วิธีตั้งโทนนะครับ hyt ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้ปิดเครื่องก่อนนะฮะ กด ปุ่ม พี ที แล้วก็ปุ่มล่างสุดนะครับ ด้านข้างเครื่องครับ สองปุ่มนี้ให้แน่นๆนะครับ แล้วก็เปิดเครื่อง หน้าจอจะปรากฏเป็นภาษาอย่างนี้นะฮะ ภาษาอังกฤษนะครับ กดคำว่าโอเคสองครั้งครับ หนึ่ง สอง จะขึ้นเป็น ซี เอช หนึ่ง นะฮะ ในที่นี้เราตั้งช่องไหนก็กดลูกศร up down ไปหาช่องนั้นได้เลยนะครับ ผมจะในที่นี้ผมจะตั้งเป็นช่องหนึ่งร้อยหกนะครับ ผมก็กดลูกศร ดาวลงไปนะครับ ค้างไว้เลยฮะ ถ้าพบหนึ่งร้อยหกแล้วก็จะหยุดนะครับ ได้ช่องต้องการแล้วนะครับ ซี เอช หนึ่งศูนย์หก นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งครับ หน้าจอจะปรากฏคำว่า อาร์ เอ็กซ์ นะครับ เราก็จะกดโอเคหนึ่งครั้งครับ นี่คือภาครับฮะ อาร์ เอ็กซ์ เราจะตั้งภาครับก่อนนะครับ โอเคหนึ่งครั้งครับ แล้วก็ลูกศรขึ้นลงหาคำว่า หาคำว่า ตัว N แล้วก็ ซี ดี ซี เนี่ยครับ พอได้ปุ๊บเรายืนยันเข้าไปโอเคครับหนึ่งครั้ง ในที่นี้ผมจะตั้งเป็นโทน ดิจิตอลนะครับ รหัสดิจิตอลก็คือหนึ่งห้าหกนะครับ ผมกดตัวเลขได้เลยครับ หนึ่งห้าหก พอได้ปุ๊บเราก็ยืนยันด้วยโอเคหนึ่งครั้งครับ เมื่อกี้เราตั้ง อาร์ เอ็กซ์ ไปครับ เป็นภาครับ เราจะตั้งเป็น ที เอ็กซ์ บ้างนะครับ กดปุ่มด้านขวามือครับ คำว่าตัว C นี่ฮะ คำว่าเคลียร์นะฮะ หนึ่งครั้งครับ เมื่อกี้ตั้ง อาร์ เอ็กซ์ ไปครับ ทีนี้ตั้ง ที เอ็กซ์ นะครับ ก็กดลูกศร up มาครับหนึ่งครั้ง นี่ครับจะขึ้นเป็น ที เอ็กซ์ เป็นภาคส่งนะครับ พอได้ปุ๊บเรากดโอเคหนึ่งครั้งครับ แล้วก็หาคำเดิมครับ N นำหน้าฮะ แล้วก็ ซี ดี ซี นะครับ กดโอเคหนึ่งครั้งครับ กดเลขให้เหมือนกับตัวแรกนะครับ หนึ่งห้าหก ได้ปุ๊บเรายืนยันคำว่าโอเคหนึ่งครั้งครับ อันนี้คือเสร็จพิธีแล้วฮะ ทั้งรับทั้งส่ง หนึ่งห้าหก เป็นโทนดิจิตอลนะครับ เราก็ปิดเครื่องได้เลยครับ แล้วก็เปิดเครื่องขึ้นมา หน้าจอจะปรากฏเป็นคำว่า ซี เอช หนึ่งศูนย์หก และคำว่า ดี ที นะครับ นี่คือโทนดิจิตอลครับ นี่ฮะ ก็สามารถรับส่งได้กันด้วยกันได้นะครับ